ก็มีตะกร้าอยู่นี่หว่า แล้วทำไมข้างหน้ามันหายล่ะ เพราะว่าคนจะซื้อของมันก็ซื้อไม่ได้ไงประเด็นน่ะ เออ หายไปไหนวะ เดี๋ยวถึงห้องจะมาไลฟ์มาราธอนของจริงนะ เดี๋ยวรอเลยนะคะ จะไลฟ์นู่นเลยค่ะ จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน ตอนนี้คือ รถติด
เจริญอย่างนี้ พอสมพอควรไหม เอาแค่นี้
ที่สำคัญไม่ต้องใช้เยอะนะครับอ้าวอาหารเราจะอร่อยแซ่บนัวเลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะขอบคุณไทยเชฟเขย่าคลุกโรย
สภาพแป๊บนึงนะ
เนี่ยนะครับคำ
เพลงมันอยู่ช่องไหนอะ
ดินแดนนะ ทางด้าน
รถมันติดมันไม่เลื่อนเลยทุกคนไม่ต้องห่วง
ลูกทุ่ง หญิงของไทยผู้อยู่ในดวงใจของ
ต่างก็เป็นไป และไม่คิดจะข้องเกี่ยวกัน สุดท้ายโลกใบนั้น จะเป็นเช่นไร อยู่ส่วนเธอ ฉัน
ก็อยู่ส่วนฉัน ทำยังไง
ตัวใครตัวมัน แน่นอนความจริง ก็ไม่เห็นมีใครเหงาตาย
ไปแล้วทุกคนให้อุ่นใจเฉยๆว่าเรามีตะกร้าอยู่นะคะ เพราะว่า ตอนนี้คือ รถติด แต่จริงๆถึงคอนโดละเดี๋ยวเจอกันนะคะ ถึงคอนโดแล้วจะไลฟ์แบบ เอาสิมันปิดกั้นสิมันไม่ได้อยู่บนรถหรอ นะคะ ทุกคนเดี๋ยวถึงคอนโดแล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์นะคะจะเจอกัน ใครที่ ไม่สามารถซื้อของหนูได้นะคะ หน้าจอตรงหน้า TikTok หนูอะ รอหนูไลฟ์เดี๋ยวหนูจะรีบคุยกับพี่นุชานะคะ ให้จัดการให้หน่อยเพราะว่า ปกติเราก็จะได้รายได้จากตรงนั้น <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน เจอกันจ้า see you จูบุ